สวัสดีจ้าวันนี้ยายเพ็ญ ยายดาพาสวยมาอีกแล้วจ้า เออวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าเออหลังจาก ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะมันก็มีแดดเปรี้ยง ก็ยายเพ็ญก็แย่คือกันเด้อสองวันก็ไปอะไรนะฉีดวัคซีนไอเข็มที่สองมานะ อีกอายุนิดหนึ่งมากนิดหนึ่งมันก็แบบเหมือนอีกประมาณ สองวันเลยพี่น้องเอ้ย หนาวคือกันแหละแต่ตอนนี้ก็รอดปลอดภัยแล้วค่ะไงก็ขอบคุณประเทศนอร์เวย์ที่เขาดูแลประชาชนทุกประเทศเลยค่ะแบบประเทศนอร์เวย์ประเทศไทยทั่วโลกเนาะเขาดูแลกันดีค่ะแต่วันนี้นะคะยายเพ็ญก็เหมือนเดิมค่ะยายเพ็ญปิยดาพาสวยพาความงามมาให้ นะคะพูดภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำอะไรรู้ไหมคะ มอยเจอไรเซอร์แบบชุ่มชื้น ง่ายๆพี่น้องซุปเปอร์น้ำมันซุปเปอร์ความชุ่มชื้นคนหนามันหนาผิวธรรมดาผิวแห้งใช้ได้หมดค่ะ นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องจ๋า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะนอกจากหนึ่งอะไรนะมีประมาณอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างพี่น้องแต่ห้าอย่างเนอะเชื่อว่าพี่น้องมีทุกคนค่ะ อันดับแรกนะคะพี่น้องจ๋า ก็คือสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยค่ะก็คือมีน้ำมันมะพร้าวพี่น้องก็รู้อยู่น้ำมันมะพร้าวปรับ ผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวปกป้องผิวจากแสงแดด เสาร์อาทิตย์อิงไปตากแดดมาพี่น้องอุ้ยนี่ก็มีอันนี้แหละเดือนหนึ่งค่ะ อันที่สอง น้ำมันอัลมอนด์น้ำมันอัลมอนด์กับพี่น้องก็รู้อยู่สุดยอดมีทั้งโอเมก้าสามมีทั้งวิตามินอี ก็ไปช่วยให้ผิวกระสะจางใส ถูกไหมคะคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วก็ไอ้น้ำมันอันนี้นะทำให้แบบอะไรนะคงความน้ำมันให้ยาวนานเพราะมันมีโอเมก้าสามกับวิตามินอี ลดความจุดด่างดำบนใบหน้าเออเห็นไหมคะสองอย่างแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าอันที่สามครีมอะไรนะน้ำมันมหัศจรรย์ก็คือน้ำมันอะโวคาโดพี่น้องก็รู้ไม่ว่าน้ำมันอัลมอนด์ไม่ว่าน้ำมันมะพร้าวน้ำมันอะโวคาโด บริษัท เวชเครื่องสำอางนะเขาเอาไปทำใหม่เครื่องสำอางเนาะอันนี้นะอันนี้สุดยอดอันนี้ก็รู้รู้อยู่ว่าเป็นอะไรมีวิตามินอีดาเห็นไหมตัวสองตัวมีวิตามินดาเองไม่ต้องเติมวิตามินอี คงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวที่ยาวนาน แล้วก็ผิวกระจ่างใสชุ่มชื้นมีแต่กระจ่างใสพี่น้องมีแต่ชุ่มชื้นมีแต่วิตามินอีอุ้ยไม่ต้องไปใส่วิตามินอีดาอ้าวอันสุดท้ายโอ้ยไม่ใช่อันสุดท้ายเกือบสุดท้ายนะคะน้ำมัน อะไรนะคะ rosehip พี่น้องก็รู้อยู่ rosehip ที่ยายเพ็ญเคยพูดเสมอว่า มันเป็นสีออกส้มๆเหลืองนั่นน่ะ ของประเทศแอฟริกาน่ะที่บอกกันนั่นน่ะ นี่แหละอันนี้ก็สุดยอดอันนี้ครีมสุดยอดเลยอันนี้น้ำมันสุดยอดนะคะพี่น้องจ๋าสีเหลืองสวยอร่าม ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวล เห็นไหมคะแล้วก็มีวิตามินต่างหลายอย่างมีแร่ธาตุเห็นไหมคะพี่น้อง บริษัทพี่น้องไปอ่านเลยมี เขาเอาไปทำไอ้ เครื่องเครื่องสำอางทุกอย่างเลยหลายอันทุกอันนี่มีแต่คนเขาเอาไปทำเครื่องสำอางแต่อันสุดท้ายนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก วิตามินอะไรนะน้ำวิตามินซีจากเปลือกส้มพอเองมีวิตามินอีแล้วต้องเอาวิตามินซีเข้าไปดาเพื่อความกระจ่างใสของใบหน้าและความชุ่มชื้นกะที่เองทำนั่นแหละที่ยายเพ็ญพาทำละค่ะอย่างละหนึ่งช้อนนะคะอันนี้ก็รู้อยู่วิตามินซีสูงมากจ้ะเห็นไหมคะเออเห็นไหม แล้วกันนะคะพี่ยายเพ็ญขออนุญาตเลยค่ะ เอาน้ำร้อนใส่นะคะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ น้ำร้อนใส่อันดับแรกก็คือใส่ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วพี่น้องโทษทีนะคะยายเพ็ญละลายเรียบร้อยแล้วให้ละลายก็น้ำอุ่นด้วยค่ะละลายก็น้ำอุ่นด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานานเนาะแล้วให้น้ำมันออกมาเป็นใสๆด้วยจ้ะ เนี่ย ถ้าใครมันใสแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ให้อยู่ในน้ำอุ่นนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างอยู่ในน้ำอุ่นหมดค่ะผสมเข้าไปนะคะอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะตอนนี้ยายเพ็ญเตรียมขออนุญาตใส่เข้าไปนะคะอย่างละหนึ่งเด้อนี่ หนึ่งนะจ๊ะ คอยแป๊บหนึ่งเด้อ พี่น้องไม่ต้องแกะเองนี่นะ ไม่ จังไดนี่ ภาษาโคราชได้พี่น้องเออได้เขมรปนลาวได้ หลายอย่างจิ คนนางรองพูดได้หลายอย่างค่ะ หนึ่ง พี่น้องมันชุ่มอันนี้นะไม่ได้ว่าด้วยไอ้ไอ้น้ำมันไอ้ อะโวคาโดน่ะเขาเรียกน้ำมันมหัศจรรย์ พอแต่มันมหัศจรรย์แล้วพอว่าทาไปแล้วมันก็ชุ่มพี่น้อง นี่ยายเพ็ญก็ใส่ไอ้ โรสฮิปไปอีกหนึ่งช้อน ทุกอย่างหนึ่งช้อนชาหมดเลยจ้ะ พี่น้องอ้อยออกมาสีเหลืองอ่อนๆสวยแล้วก็ไม่จับตัวกันเป็นไข่ด้วย เป็นมอยเจอไรเซอร์อย่างดีพี่น้อง น้ำมันอัลมอนด์ที่นี่ ไม่ไม่จับตัวเป็นก้อนๆเพราะยายเพ็ญทำให้ดูแล้วนี่ค่ะใส่ไอ้อันที่วางเรียบร้อยคือขวดไอ้กระปุกเปล่าของยายเพ็ญทำไว้เมื่อคืนเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไม่ต้องมา อะไรนะจะได้รู้ว่าผลของการเองทำแล้วนะมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นไข่ไหมเพราะบางทีเองเป็นมอยเจอไรเซอร์เองก็ไม่อยากให้เป็นไข่เนาะ เพราะมันมีน้ำมันมะพร้าวดางไงจ๊ะต่อไปก็วิตามินซีจากเปลือกส้มค่ะพี่น้องโอ้ครบหมดเลยทั้งวิตามินซีทั้ง วิตามินอีวิตามินซีจากเปลือกส้มกับเหลืองสวยพี่น้องโอ้ใส่เข้าไป อย่าลืมนะจ๊ะไปคนในน้ำอุ่นด้วยจ้ะคนให้มันเข้ากันพี่น้อง น้ำของยายเพ็ญอุ่นแล้วเด้อเดี๋ยวยายเพ็ญทำให้ดู นี่เด้อมันอุ่นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีนี้ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่พอคนละลายอยู่ในน้ำอุ่นนะให้อยู่ในน้ำอุ่นตลอดเวลาเลยค่ะโทษที่ยายเพนไม่อยากไอ้ย่อไอ้ กล้องไปเพราะมัน ไม่เก่งนะเอาบ้านๆนี่แหละพี่น้องบ้านๆไม่ใช่บ้านๆออกไม่เป็นด้านแหละไม่ใช่ไม่เป็นดอกโทษทีค่ะ เป็นแหละแต่ว่ามันเวลาไปตัดต่อแล้วมันเดี๋ยวมันอืมเดี๋ยวมันจะหายหมดน่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าพออุ่นเรียบร้อยนะคะอันนี้น้ำของยายเพนร้อนพอดีเลย ต้มน้ำอุ่นไม่ให้ไปในไมโครเวฟนะคะต้มน้ำอุ่นเสร็จแล้วก็มาใส่ถ้วยแล้วก็เอาไว้ตัวกันความร้อนเนี่ยใส่ไปพี่น้องจ๋าแล้วมันจะเป็นสีนี่เห็นไหม เหลืองอ่อนๆสวยไหมคะ นั่นเห็นไหมเป็นมอยเจอไรเซอร์อย่างดีพี่น้องจ๋า พอมันเย็นแล้วพี่น้องก็ เอาไปใส่ขวดอย่างนี้ไว้ พอมันเย็นแล้วพี่น้องมันจะไม่เหลืองอย่างนี้เด้อมันจะออกมาเป็นขาวขุ่นๆเดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูนี่ความเย็นของมันเดี๋ยวนะคะอันนี้ยายเพ็ญใส่ เรียบร้อยแล้วนะคะยายเพ็ญจะให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันจะออกมากันนี่พี่น้องจ๋านี่เห็นไหมคะนี่อุ้ยเห็นไหมนี่ มันมันดิเจ็ดเนี่ยมันชุ่มแล้วไม่เป็นไข่นี่พี่น้องให้ดูเด้อ เนี่ยชุ่มจริงพี่น้องเอ้ยทาอืม แล้วนาชุ่มชื้นพี่น้องจ๋ากระจ่างใสมีทั้งโอเมก้ามีทั้งเย็นดาพี่น้องเออเย็นดาแล้วก็โทษทีนะคะอันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะพี่น้องจ๋าปล่อยให้มันเย็นจักพักหนึ่งเด้อค่ะ สุดยอดของมอยเจอไรเซอร์พี่น้องสุดยอดเลยค่ะพี่น้องอ พอเย็นเสร็จแล้วก็ใส่กระปุกทิ้งไว้ อะไรรู้ไหมคะมีตั้งหลายอย่างมีทั้งโอเมก้ามีทั้งโอเมก้าสามมีทั้งวิตามินอ ี โดยเองไม่ต้องไปใส่วิตามิน เอ เพราะเองมีวิตามินซีจากเปลือกส้มผิวกระจ่างใส ขาวนุ่มนวลทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยพี่น้องจ๋าแต่อย่าใส่ไอ้นี่หลายเด้อค่ะ สูตรของมันน่ะอย่าไปใส่น้ำมันมะพร้าวหลายเด้อเดี๋ยวมันจะเป็นไข หนึ่งช้อนพออย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดใครมีน้ำมันอะไรก็เอามาใส่ ยกเว้น ยกเว้นอ่าอ่าอะไรนะอย่าใส่ น้ำมันมะพร้าวหลายพี่น้องมันจะเป็นไขพอเองทำเป็นมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมพอเองทาเนี่ยพี่น้องทาเอ เซรั่มเสร็จแล้วเองก็มาตัวนี้ นวดพี่น้องนวดเหมือนเดิมค่ะยายเพ็ญขอโทษด้วยยายเพ็ญต้องบอกประจำเลยว่าว่ายกคิ้วยกกระดกนวดเข้าไปพี่น้องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วมันจะวะนาดาแล้วนาเองก็ชุ่มพี่น้องกระฝ้าก็ไม่เข้ามาตามถูกไหมคะมันก็มาแหละอย่างที่บอกแหละมันไม่ได้ปุดไปเลยเนาะเองไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไรเพราะคนเรามันต้องออกแดดคนเรามันก็ต้องไปไร่ไปนาไปสวนไปอะไรมันจะ มันจะเป็นไปไม่ได้ที่เองจะว่าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้แล้วคนเราน่ะเกี่ยวกับฮอร์โมนนะเกี่ยวกับอะไรนะอุ้ย ไม่ใช่คุณหมอนะคะแต่ว่าเท่าที่สังเกตมาเนาะคนเราอายุเยอะแล้วนะ ที่นี่ก็พี่น้องกระทาเซรั่มเซตแล้วก็ทาตัว ครีมตัวนี้ได้ทั้งกลางวันทั้งคืนนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายผู้อาวุโสผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็ครีมกันแดดพี่น้อง ครีมกันแดดน่ะอย่าทีเดียวดูนวดเข้าไปพี่น้องสามปุสามสามตลอดเลยค่ะ พี่น้องจ๋านวดนี่เด้อไอตัวนี้ก็คือกัน ถ้าเป็นไปได้ก็สามคือกันค่ะ นวดเข้าไปพี่น้องนวดแล้วก็นวดคิ้วนวดอะไร คนคิ้วกระดกคิ้วกระดกได้ตั้งหลายอย่างนาชุ่มชื้น กะฝ้าจางลงอื้อแล้วก็นาใสแจ้งสว่างไม่ต้องส่องไฟฉายอุ้ยพี่น้องขอโทษนะคะพูดให้ตลกนิดหนึ่งค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครขอบคุณนะคะที่เขามาติดตามตลอดค่ะ ก็น่าจะซีดเซียวนิดหนึ่งเด้อก็หลังจากไอ้ไปฉีดวัคซีนมานะพี่น้อง ก็ เกือบแย่คือกันแหละแต่ไม่ได้พูดให้สงสารนะคะเองเล่าสู่กันฟังเนาะอืมแต่ที่นี่ก็อันเป็นอันว่านะคะ ขอบคุณนะคะที่เขามาติชมหรือเขามาดูอันไหนที่มันถูกกับผิวเองก็สลับกันเด้อค่ะ ถ้าคนไหนแพ้อย่างไหนอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องใส่เข้าไปเนาะคนเราก็ดูรู้อยู่พี่น้องยายเพ็ญยายเพ็ญไม่ใช่หมอนะคะไม่ใช่ผู้รู้แต่ยายเพ็ญคิดว่าการที่คนเรากินอะไรไปอย่างหนึ่งแล้วก็เองมีผื่นคันน่ะ เองก็ไม่ต้องเอามาทำครีมเคล็ดลับง่ายๆคิดว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวด้วยค่ะใครคิดต่างก็ไม่ว่ากันค่ะ นะคะก็เคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะที่เขามาชมขอบคุณที่เขามา ให้กำลังใจตลอดเวลา ใครทำก็ทำใครไม่ทำใครไม่ทำสูตรนี้ก็ไปทำสูตรหน้าอย่าเลื่อนนะคะ ทำสูตรนี้ก็บางทีก็ถูกสลับกันด้วยค่ะ งั้นก็ขอให้มีวันเวลาที่ดีนะคะใครแพ้ใครผื่นคันก็อย่าทำค่ะแล้วก็อย่าลืมเช็คดูนะคะแต่อย่าทำหลายพี่น้อง ค่อยๆทำเองอยู่บ้านยุคโควิดยุคประหยัด นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอมีวันเวลาที่ดีสวัสดีค่ะ